สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Lek Wealthy Channel นะคะ คลิปนี้เล็กจะพามาดูพืชผักที่เราสามารถปลูกในยางรถยนต์ ในถัง ในกระมัง ในกล่องโฟม หรือในกระถางให้สวยงามได้นะคะ เรามาดูพืชชนิดแรกนั่นคือผักชีใบเลื่อย ท่านผู้ชมดูสิคะว่าสวยงามขนาดไหน เบียดเสียดกันขึ้นเยอะมากนะคะ วิธีการทำก็คือเราต้องตัดดอกนะคะที่มันออกดอกเป็นกิ่งเป็นก้านออกเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ขยันมาเด็ดใบนะคะ ใบจะแตกออกใหม่นะคะ เป็นใบอ่อนสวยเขียวให้เราเก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ ต่อมานะคะ นี่คือหอมเลยจ้า ปลูกใส่กระถางได้ง่ายๆนะคะ ดินที่ใช้ก็เป็นดินที่ผสมกับแกลบแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ดูแลได้ง่ายๆนะคะ สามารถมีต้นหอมให้เรากินตลอดไปเลยจ้า ทีนี้ถัดมาดูข้างๆนะคะ นี่ก็คือกุ้ยช่ายนั่นเองค่ะ กุ้ยช่ายปลูกครั้งเดียวมีกินตลอดปีตลอดชาติจริงๆนะคะ ที่เห็นอยู่ก็คือปลูกใส่กระมังจ้า ส่วนดินก็คือผสมดินเหมือนที่เล็กบอกเมื่อกี้นี้นะคะ ดูสิคะผักสามชนิดนี้สวยงามมากๆเลยจ้า ผักสวนครัวสามชนิดนี้นะคะ กุยช่ายปลูกง่ายอยู่ได้ทั้งแดดรำไรและแดดจัดนะคะ ส่วนต้นหอมชอบแดดจัด และต้นสุดท้ายก็คือผักชีใบเลื่อยนะคะ ชอบแดดรำไรนะคะ ใบจะเขียวสวยจ้า ชนิดต่อมาเรียกว่าผักขะแยงค่ะ ผักขะแยง มีกลิ่นหอมฉุนนะคะ มีดอกสีม่วงเล็กๆ สวยงาม สามารถปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยจ้า และนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมาก สามารถปลูกในกระถางบัวที่มีน้ำขัง หรือปลูกในถังได้เลยนะคะ และในยางรถยนต์ก็สามารถปลูกได้จ้า และชอบน้ำเยอะๆนะคะ ต่อมาผักสวนครัวที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆก็คือพริกนะคะ ที่เห็นอยู่คือพริกขี้หนูที่ปลูกใส่ยางรถยนต์ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พริกพันธุ์นี้ปลูกง่ายค่ะ อย่าลืมปลูกไว้กินนะคะ ถ้าใครได้เม็ดมานะคะ หรือจะกินส้มตำแล้วสามารถเทลงยางรถยนต์หรือกระถางได้เลยจ้า มาดูนะคะ นี่คือพลูคาวปลูกใส่ยางรถยนต์ และมะเขือเทศสามารถปลูกใส่กระถางหรือยางรถยนต์ได้เลยจ้า และนี่คือผักแพรวนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บอกแล้วนะคะว่าดินจะต้องปรุงก่อนปลูกเนาะ ค่ะและสุดท้ายเล็กพามาชมพริกกะเหรี่ยงดกมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมถ้าชอบพริกพันธุ์ไหนก็เราสามารถเด็ดสดๆแบบนี้ และเอาไปหว่านลงนะคะ ในกระถางยางรถยนต์กะละมัง หรือกล่องโฟมได้เลยจ้า ชอบพริกพันธุ์ไหนก็ปลูกได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เล็กก็นำพืชผักสวนครัวหลายชนิดนะคะ มาแนะนำให้ปลูกนะคะ มีถังมีกะละมังนะคะ มียางรถยนต์เหลือๆเนาะ อย่าเพิ่งทิ้งโดยเด็ดขาดนะคะ เราสามารถนำมาประยุกต์และนำมาปลูกพืชผักสวนครัวของเราได้เลยจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้เล็กหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ต้องขอลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ